บางอย่างไม่ได้ทำเพราะว่ามันดีแต่เพราะอยากดูดีในสายตาคนอื่นตอนเป็นวัยรุ่นฮอร์โมนในแอลเดือดพล่านเบื่อเบื่อเซ็งๆอยากหาความซับซ่ามากระแทกชีวิตเพื่อนตัวดีก็เลยชี้ทางสว่างที่จริงก็คือทางมืดมึงลองสูบดูดิมันเท่นะครั้งแรกที่สูบมันแทบอ้วกกลิ่นเหม็นขมจนลิ้นชาสูบก็ไม่เป็นแต่เพราะอยากเท่อยากดูเป็นผู้ใหญ่จากครั้งแรกที่ฝืนก็เลยกลายเป็นครั้งต่อๆไปที่ชินไม่นานควันก็กลายเป็นเพื่อนสนิทมันสมาธิมาความเครียดหายงานไหลลื่นชีวิตมันดูเหมือนจะดีแต่จริงๆก็ดิ่งลงเหวนะยิ่งติดก็ยิ่งแย่คนรอบข้างเริ่มเหม็นเสื้อผ้าติดกลิ่นห้องรกขี้บุหรี่เต็มถังจนกระทั่งวันหนึ่งไอ้แอลไอเป็นเลือดปอดเริ่มพังมาถึงได้สติอยากเลิกก็เลิกไม่ได้เอาไปซ่อนก็แล้วโยนทิ้งก็แล้วสุดท้ายก็ยังขุดกลับมาใหม่อยู่ดีแต่เพราะความสงสารตัวเองนี่แหละที่เริ่มทำให้มันจริงจังกับการเลิกเวลาอยากมันก็หาอย่างอื่นมาดมแทนหาอะไรทำเพลินๆจนลืมควันในหัวคืนแรกคืนสองคืนสามผ่านไปจนเริ่มเป็นอาทิตย์และสุดท้ายมันก็เลิกได้จริงๆวันนี้แอลอาจไม่ได้เท่แบบมีควันแต่แม่งเท่กว่าเดิมเพราะมันชนะตัวเองได้อย่างภาคภูมิใจความเท่ไม่ใช่การสูบควันแต่คือการหายใจบริสุทธิ์อย่างเต็มปอดใครกำลังจะเลิกบุหรี่กูขอเป็นกำลังใจให้และใครเลิกไม่ได้ก็คอมเมนต์เล่าด้วยนะสนับสนุนโดยตำรับไพรหลวงและกาแฟเซิร์งคอฟฟี่ของดีไม่ต้องพูดอะไรเยอะ